สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเสียงจากสายลม Special ทางวิทยุ หนึ่ง ปน สายลม FM เก้าสิบแปดจุดห้า MHz ของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช นั่นเองครับ วันนี้เนี่ยเสียงจากสายลม Special มาพบกับคุณผู้ฟังทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลาเที่ยงๆแบบนี้นะครับ พบกับพวกเราทั้ง สาม ท่าน วันนี้เรากลับมาพบกับทุกท่าน สาม ท่านเช่นเคยนะครับ เริ่มจากทางซ้ายมือผมนะครับ คุณก๊อฟทศพลนวลศรีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ แล้วก็กลับมาแล้วนะครับ สุภาพบุรุษสุดเท่นะครับ คุณทรงธรรมบัวลอยหรือคุณอ้ำครับผม
สวัสดีครับ
ครับ แล้วก็ผมสุวชัยลีสุจริตกุลนะครับ บก.โป้จาก Windows ไอ ที Pro นะครับ ก็วันนี้ทั้ง สาม คนมาพร้อมหน้าพร้อมตาเช่นเคย สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
กลับมาคืนสู่เหย้าแล้ว
สวัสดีครับ
คืนสู่เหย้า
ครับ
ใช่นี่นี่ไปไปเกาหลีมาไปซื้อเนื้อย่างมา
นะครับ เป็นไงมั่งเกาหลี หนาวไหมฮะ
เยี่ยมเลยครับ ช่วงนี้หนาวแล้วครับ
ไปเยี่ยมใครครับ
ไปไม่ได้ไปเยี่ยมครับ ไปเที่ยวครับผม
อ๋อเห็นบอกไปเยี่ยม
อ่าไป
อ๋อบอกไปเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปจริงๆ ไปทำหน้ามาหรือเปล่าเนี่ยทำไมทำมาเหลือแค่นี้
เออที่เกาหลีเป็นไงมั่งอะทำหน้าเขามีไหม พวกศัลยกรรม
อ๋อจริงๆเห็นบางเห็นเห็นเขาพูดถึงมันมีแพ็กเกจไปทำศัลยกรรมโดยเฉพาะนะครับ
ไปทำหน้ามากลับมานี่เข้าประเทศไม่ได้นะ
ใช่ เพราะว่าหน้าไม่ตรงพาสปอร์ต
ไปหน้าหนึ่ง เออเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เหรอ เฮ้ย อยากรู้ใช่ไหม
ครับ
แต่
จริงๆจริงๆเนี่ยเดี๋ยวทางรายการ
ครับ
Gossip Social เราเนี่ย
อ่า
อ่า
เขาจะไปถามตมเรื่องนี้เหมือนกัน
นาน
ตมนี่ย่อมาจากอะไรครับ
ตรวจคนเข้าเมืองครับผม
ตอ
อ๋อเหรอ โอ้โหตรวจคน
ครับตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเลยนะ
เออกำลังจะเล่นมุกคิดมุกไม่ทัน
ไม่
<laughs>
อ่ะโอเค
โอเค
อย่าว่าแต่น้องเขาเลย
ครับผม สัปดาห์ที่ผ่านเอาไปเกาหลีแล้วพูดถึงเทคโนโลยี
อ่า
เห็นบอกว่ามีเทคโนโลยีถึงขนาด ห้าจี เลยเหรอครับ
ใช่ครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเร็วแรงนะครับ
เป็นไงบ้างครับ
ผมว่าความเร็วนี่เทียบเท่ากับ
อืม
Wi-Fi ในบ้านที่เราใช้กันอยู่ไม่
โอ้โห
ผมว่าข้ามขั้นของบ้านเลยดีกว่าเพราะ
ครับ
ความเร็วระดับนั้นคือที่ผมไปติดตั้งให้กับพวกออฟฟิศระดับประมาณห้าสิบเครื่องขึ้นถึงร้อยเครื่อง
อืม ครับผม
อือหือ
อืมแจ๋วมากเลย
คือ ห้าจี นี่แรงมาก
ครับ
ถ่ายคลิปนี่อัปโหลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้โห
แป๊บเลยใช่ไหม
ปุ๊บปุ๊บ
ค่อนข้างความเร็วค่อนข้างสูงเพราะว่าตั้งแต่สี่สิบกิก
ครับ
ในในการดาวน์โหลดแล้วก็อัปโหลดนี่เกือบเกือบยี่สิบกิกเลยครับ
อือหือ
อือหือ แล้วเราไปใช้ยังไงอ่ะ ไอ้โทรศัพท์จากของเราเนี่ยเหรอครับ
คือ
พวกเนี้ย
ในส่วนตรงนี้ใช่ครับเราก็ใช้โทรศัพท์ของเราเนี่ยโดยใช้แอปเนี่ยวัดแล้วก็คือพอดีเขาเหมือนกับเปิดให้ใช้ในจุดเฉพาะจุดเขียนป้ายไว้ว่า
ครับ อืม
ห้าจี ให้ใช้ฟรี
อ๋อ ครับ
ก็เลยลอง test ดู
เฮ้ย
เสียเงินเยอะไหมฮะ
ใช้ฟรีเลยเหรอครับ
อ่าครับให้ลองทดลองใช้ฟรีเหมือนอย่างของเราตอนช่วงที่มี สามจี แล้วมีจุดๆที่ให้บริการให้ลองทดลองทดสอบอะครับใช้ฟรี
อันนี้อันนี้ทางน้องอ้ำนี่เปิดโรมมิ่งหรือเปล่าหรือยังไง
เออ
เปล่าครับผมไม่ได้เปิดโรมมิ่งผมซื้อในส่วนของตัวเช่าเขาครับ Pocket Wi-Fi เข้าไป
ครับ ครับ
อืม
Pocket Wi-Fi เหรอครับ
ครับ
ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
Pocket Wi-Fi ตกเฉลี่ยคนละประมาณอ่าหลักร้อยกว่าบาทนะครับต่อวันใช่
ร้อยกว่าบาทแล้วไปกันกี่คนครับเนี่ย
ไปกันห้าคนครับ
ไม่ชวนพี่กับพี่ก๊อฟไปด้วยเลย
โอ้ก็ไว้รอบหน้าครับ
ตั๋วเครื่องบินแพงใช่ไหม
ไม่หรอก
พอดีผม
คือจริงๆเขาชวนไปเขากลัวอย่างเราไม่ต้องไปเล้าหน้าตาเรา
ครับ เออ
เออ
ดี
หน้าตาเราดี
<laughs> ไม่ต้องไปเหลาอะ
ดีเป็นตัวดีไง
เป็นตัวดี ครับเฮ้ยเราไม่ไปหรอก
<laughs> ครับ
ประเทศนู้นเกาหลี
อ่า
มันใกล้ไป
อย่าพูดอย่างนั้นเลย
ฮะ
ครับ
พี่ก็แอบไปญี่ปุ่นมาไว้ชวนผม
ไอ้ยาอุตส่าห์เงียบๆ
นะ
ครับก็ไปญี่ปุ่นมานะครับก็แต่ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังเป็น
ฮะ
สามจี อยู่นะฮะ
ครับ
ใช่ไม่ใช่แบบ
อืม
ห้าจี เหมือนเกาหลี
ครับ
นะครับที่โอซาก้าเนี่ยที่ไปมาก็คือว่าผมก็เห็นเช็คดูเอ๊ะมันก็ยังเป็น สามจี อยู่บางทีมีบางช่วงกระตุกด้วยเออ
อืม
นะครับ
แล้วเวลาติดต่อกลับมานี่ใช้อะไรครับของพี่ของพี่โทรกลับมานี่ใช้อะไร
ครับ พี่ใช้ ไลน์ครับ
ไลน์อ่ะอ้ำ
อ้ำก็ใช้ไลน์ครับ
ครับ
หัวไลน์ทั้งคู่เลยผมไม่ไลน์เพราะผมใช้ครีม
ครับผม โอ้ครีมกันไลน์
ครีมกันไลน์
<laughs> พิมพ์กันไลน์
ทาตรงไหนครับช่วง
ช่วง
หน้าขาช่วงตัว
ช่วงหน้าท้องอะไรเงี้ยหน้าตาอะไรเงี้ยไม่ใช่
โอ้โห มีหน้าดูหนุ่มแน่นตลอดเวลา
ฮะ
<laughs> หนุ่ม
นะครับ
จริงๆอยู่นู่นได้ลองใช้หมดนะทั้งแบบมี
แน่น อ่า
อืม
เห็นหน้าและไม่เห็นหน้า
ครับ
ก็ไม่มีขึ้นเหมือนบ้านเราเลยนะว่าสัญญาณไม่เสถียร
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับไม่
ก็ต้อง
ค่อนข้างชัดเจน
ก็ต้องยอมรับว่าการแต่หลายๆประเทศนี้ลงทุนกับพวกนี้
ค่อนข้าง ครับ
ครับแต่เกาหลีนี่เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเนื้อย่างอร่อย
มากนะครับ อ่าก็ ใช่
ฮะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าขึ้นชื่อในแง่ของ Wi-Fi เทคโนโลยี
อ๋อเหรอ
อ๋อครับ
ผมกำลัง
ผู้ที่ใช่กันหมดเลยครับ
ผมกำลังจะตบมุกแต่ว่าเพิ่นเนื้อย่างอร่อยไปไม่ถูกเลยจะเป็นโซจูต่อเกรงใจว่ากินแก้มนะเออโอเคเอาละเกริ่นมาเยอะละ
เออ อ่าฮะ เออครับผม ครับ ครับ
เราคุยเรื่องอ่าพวกนี้มาเอาละวันนี้พี่โป้เลยดีกว่า
ครับ
ครับ
มีอะไรมาอัปเดตหรือเปล่า
อ่ะก็เดี๋ยวไปขอไปคุยวันนี้มีข่าวแนะนำเอ้ยไม่ทราบว่าทุกท่านได้รับคูปองเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
เริ่มแจกกันแล้ว
ได้แล้วครับ
ครับ
อย่างพี่ไปแลกมาแล้วแหละ
เป็นไงบ้าง
ครับโอ้โหได้ได้กล่องเป็น set top box
ครับ
ใช่
มานะครับก็จูนให้คุณแม่อยู่นะครับแต่ว่า set top box ของของพี่เนี่ยมันมันต้องไปซื้อเสาเพิ่ม
ครับ
อ๋อ
นะครับก็ถือว่าโอเคละเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้เปลืองเงินมาก
ครับ
แล้วได้ใช้เสาเก่าหรือยัง
เสาเก่าเหรอครับเสาที่บนข้างบนบ้านหรือว่า
ใช่ใช่
ครับ
ยังไม่ได้ลอง
เราเรากลับไปลองดูนะครับจริงๆ
อ่า
ครับ
มันสามารถรองรับได้เหมือนกัน
สามารถใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
ก๊อฟ
ครับ
เออ
เพราะ
อืม
แต่ว่า
อย่างของอ้ำเนี่ยอ้ำใช้อยู่ในคอนโดอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
ของอ้ำเนี่ยก็คือเขาจะมีเสารวมนะเราก็ไปซื้อมาอย่างตัวของผมเนี่ยมันก็จะมีให้ซื้อเสาแยกเหมือนกันแต่เราก็คิดว่าคงไม่ต้องเปลืองตังค์ซื้อเสาแยกอีกสามร้อยกว่าบาทเราก็คือซื้อแต่เครื่องมาแล้วก็เอาเสาอากาศเนี่ยของเสาอากาศรวมของทางคอนโดเนี่ยเสียบเข้าก็สามารถจูน
อืม ไม่ต้องใช้อ๋อ ครับ อืม
จูนได้ไหม
เข้าได้เลยได้เลยครับ
นะครับ
ครับ
ชัดแจ๋ว
ก็มีน้องบางคนนะครับไปซื้อเสามาเหมือนกันเป็นเสาภายใน
ครับ อืม
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าต่อแล้วไม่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 ขึ้นภาพ
อาจจะเป็นที่เพราะว่าอาคารอาคารอะไรมั้งเนาะ
อ่ามันก็คืออยู่ที่คลื่นเหมือนกันนะครับ
ครับผม
อ๋อ
ก็น้องเขา
อืม
ครับ
ก็บ่นว่าเขียนภายในแต่ต้องไปต่อภายนอก
อืมครับผม
มาเหมือนเหมือนสีเลย
ครับผมทาภายนอกและภายใน
อ่า
อันนี้ต้องบอกว่าก็เป็นธรรมดานะครับบางทีเราต้อง config ให้ดีๆหน่อย
อ่ะ ก็ต้อง ก็ต้องฝากไปถึงผู้ผู้ผู้จำหน่ายแล้วกัน
ครับผมผู้
ครับ
ว่าเออถ้าจะจำหน่ายแล้วต้องต้องช่วย
จำหน่าย
test หน่อย
อ่าช่วย test นิดนึง
ฮะนิดนึง
นิดนึงนะครับอย่าอ่าคือถ้าเกิดคุณบอกว่าเอ้ยเสาเป็นแบบภายในต้อง
ครับผม
test มาแล้วว่ามันสามารถรับรองรับสัญญาณได้หลาก
อ่า
อ่ามันต้องดึงสัญญาณ
หลายจริง
ครับผม
ได้ดีจริง
ๆจริงๆถ้าเป็นสมมติเป็นภายนอกก็แน่นอนครับเป็นภายนอกไปเลย
ครับแต่ ครับ อ่าครับแต่ทั้งหมดโดยภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่าโอเค
ๆฮะ ครับ
เพราะว่าทางกสทช.ก็เต็มที่เลย
ขอบคุณ
ครับ
เพราะว่าอยากอยากให้อยากให้แบบทุกท่านได้ดูทีวี
มากต้องขอบคุณมาก
ทีวี
อ่า
ดิจิตอลกันนะ
ดิจิตอลครับ
จริงจริงต้องบอกว่าขอบคุณทางกสทชจริงๆนะเพราะ
ครับผม ครับ
ครับ
ว่าท่านก็สามารถทำให้เราเป็นจริงได้ว่า
อืม ครับผม
จากเดิมเราดูทีวีจำกัดช่อง
ครับ
ใช่ครับ
จริงๆต้องบอกวันนี้เราได้ดูรายการอะไรที่หลากหลาย
ครับผม
ครับ
แต่ถ้าก็จะดีกว่านี้ก็คือฝากรายการแคปไฟทีเข้าไปด้วย
ครับผมดีครับ
กับช่องนะนะครับก็เอาล่ะข้อมูลดีๆนะครับ
ฮะ
แน่นอนว่ายอมรับเลยว่าวันนี้เราเปลี่ยนแปลงเรื่องระบบไอทีไปเยอะเหมือนกัน
ฮะ
ตลาดทีวีดิจิตอลกำลังโต
ครับผม
กำลังมีการปรับเปลี่ยนนะครับ
ครับ อีกสักข่าวหนึ่งไหม
อืม
พอดีไปไปมาก็พี่ไปงานมาอีกงานหนึ่งนะครับ
อืม ดีครับ
เป็นข่าวเกี่ยวกับทางเรื่องของ virtualization
ครับผม
อืมครับ
นะครับ จากทาง VMware เขาจัดงาน Amplify Possibility
อื้อหือ
นะครับอือหือ
อื้อฮือ
ได้ครั้งเดียวนะ
อืม
เดี๋ยวพูดจำไม่ได้แล้ว
กำลังจะถามว่างานเป็นงานประเภทไหน Amplify เป็นมีเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดนตรีป่ะ
นะครับ ก็ไป เครื่องดนตรีเครื่องเสียงแล้วก็ลำโพงไม่ใช่ครับ
เออ
เป็นงานเกี่ยวกับพวก virtualization
อ่า
นะอันนี้ตอนนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยเริ่มหันมาใช้ virtualization มากขึ้น ทาง VMware ก็จัดงานนะ
ใช่
ครับ
ครับ
ครับก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันโอ้ไปมีเยอะเลย มีบูธเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะครับ ก็ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรมานะครับไปตีเยอะแยะเลย
พริตตี้อีกแล้วสิ อ่า
นะครับงวดนี้
แต่ว่าส่วนมากพี่พี่โป้ถ่ายพริตตี้ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยดูไม่ค่อย
อืม
ครับ
เท่าไหร่นะ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นพริตตี้บุรุษ
อืมถ่ายแล้วหมองไง
<chuckles>
คือเราไปยืนเขาแล้วโอ้ยเราหมองแล้วไม่ถ่ายเลย
อ่า อ่านะครับ
นะครับก็เลยถ่ายพวกภาพมา จะบอกว่าเทคโนโลยีต่างๆ virtualization เนี่ยเข้ามามีส่วนในชีวิตบ้านเรามากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยก็เนื่องจากไปงานเข้ามาก็เลยหยิบพวกของฝากนะครับ
หยิบหยิบมาเลยใช่ไหม
หยิบเลยเหรอพี่
หยิบมาเลยครับ
ไม่ขอเขาเลย
ก็บอกเขาว่าจะมาแจกในรายการเสียงจากสายลม
<chuckles> อ๋อครับ
อ๋อ
Special นะครับ
เขาบอกรายการดีก็เลยส่งมาให้แจก
ส่งมาเลยนะครับ
อ่า
ครับ
เรารีบให้เลย
สำหรับผู้โชคดีเดี๋ยวไปฟังคำถามตอนท้ายแล้วกันว่าจะถามว่าอะไร
ครับ ได้ครับก็เข้ามาตอบคำถามเราในเฟซบุ๊กเช่นเคยนะครับ
นะครับ ครับผม
ครับผม
ครับก็พูดถึงนะครับ วันก่อนก็เครียดๆนะฮะ
ครับ
อืม
ก็แนะนำเกมไปแล้ว วันนี้ก็เลยไปเล่นเกม
ครับ
นะครับ ก็เลยอยากจะสอบสอบถามเกี่ยวกับมาคุยกันเรื่องเกมบ้างดีกว่าครับ
ครับ
คือตอนนี้กลายเป็นเป็นเหมือนกับบางคนพูดถึงเป็นถึงเป็นปัญหาสังคมไปเลยนะ
ครับ
อา
ก็กลายเป็นเรื่องซีเรียสไปเลยนะว่าทำไมเดี๋ยวนี้เด็กติดเกมบางคน
ใช่
อืม
ขโมยเงินแม่
ครับ
ครับ
ตีแม่ทะเลาะกันกับผู้ปกครอง
ตีแม่เลยเหรอ
มีครับมีมี
โอ้โหนิสัยไม่ดีจริงๆเลยนะ
อ่าก็นอกจากตรงนี้เป็นปัญหากลายเป็นว่าทำไมเกิดจากเด็กติดเกมบ้างพฤติกรรมเด็กขโมยของอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ครับ
ก็จะไปโทษเกม
อืม
อ่าบางครั้งจริงๆก็มีหลายแบบนะครับ
อืม ครับ
จริงๆอยากให้มองเหรียญสองด้าน
ครับเหรียญ
อือฮึ
นะครับ
สองด้านด้านไหนครับ
ด้านหน้ากับด้านหลัง
เยี่ยมครับ
หัวกับก้อย <chuckles>
หัวหัวก้อยฮะ
เหรอ
ครับ
โอเค
ส่วนมากผมไม่ใช่เรื่องด้านหน้าด้านหลังนะอ่าโอเคก็จะส่วนมากก็คือจะบอกว่าหลายหลายครั้งบอกว่าเป็นเพราะการดูเกมหรือเล่นเกมมากจนทำให้คนเสียคนอันนี้
ครับผม ฮะ อืม อืม
จริงๆต้องบอกว่าผมมองว่ามันก็ไม่ถูกต้องที่ควรมันมีแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ ใช่
นะครับเนื่องจากตัวเองผมเคยเมื่อก่อนครั้งแรกเลยก็คือเปิดร้านร้านร้านเกมใช่ไหมฮะ
ครับ โอ้โห
เปิดร้านเกม
เป็นเจ้าของร้านเกมเหรอครับ
นะครับ
ครับ
อืม
ตอนนั้นช่วงนั้นธุรกิจเกมบูมมากนะครับแต่ว่าเกมจะปัจจุบันดีกว่า
ครับ ฮะเป็นไงบ้าง
วันนี้เกมในปัจจุบันเนี่ยอ้ำเนี่ยคงเคยเล่น
ครับ
ครับ
อ้ำมีเกมอะไรบ้างที่ปัจจุบัน
ครับ
ในปัจจุบันเดี๋ยวแยกย่อย ๆ ให้เห็นภาพกันง่าย ๆ ดีกว่า ผมจะมองพูดถึงว่าในส่วนของเกมในมือถือและแท็บเล็ต
ครับ อืม
หนึ่ง ประเภทนะครับแล้วก็ในเกมส่วนของออนไลน์และ
ครับ
พี ซี อีก หนึ่ง ประเทศอีกประเภทหนึ่ง
อืม ครับ
และอีกประเภทที่ สาม คือเกมคอนโซล
ครับ
ครับ ที่เราจะซื้อเล่นกันภายในบ้าน
อืม
ครับผม
ครับ
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ให้อ้ำอธิบายก่อนว่าผมเปิดร้านเกมเป็นเกมพวกเกมคอมพิวเตอร์ออนไลน์
อ๋อครับ
ครับ
นะครับก็คือเมื่อก่อนสมัยเด็กๆพี่โป้งเคยเล่นเนี่ยเกมคอนโซลผมว่าหลายคนก็คงเคยเล่น
เกมคอนโซลที่เวลาเราขับรถมันก็อยู่ด้านหน้าเราใช่ไหมครับ
ไอ้ไม่ใช
ไม่ใช่ครั่บ
เล่นเอาสมุกมุก
นั่นมันคอนโซลรถยนต์อ๋อ่เกมคอนโซลก็พวก X
ใช ตบมุกเองนะตบมุกเอง
อ่า พวก Xbox อะไรอย่างงี้เปล่า
ครับ
ใช่
อ๋อ
PlayStation
สมัยก่อนเนี่ยเป็นเป็นเกมต้องเล่นมาริโอ
Family ครับ Super Famicom ครับ
มาริโอโอ้โหชอบมากเลยใช้หัวโดด
โดดใช้อะไรโดด
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้วขาสิพี่
โอ้โห
ใช้หัวโดดจะโดดยังไงอ่า
เออพี่ลืมไป
อ่านะ
อ๋อใช้ขาโดดแล้วชกเอาเห็ดมา
อ่า
ครับ
อร่อยนะเห็ดเนี่ย
เมื่อก่อนเรากินเห็ดเพราะว่ากินเห็ดจะได้
เห็ดแชมปิญอง
จะได้โตตัวให
อ่า จะได้
<laughs> ตัวตัว
ญ่
ใหญ่จ่ายนะ
เลย
เข้าสู่เกมไหม
อ่า
ครับ
ครับผมมาคุยเรื่องเกมต่ออ่าตอนเด็ก
อ่าก็คือร้านก็มีร้านพวกนี้เกิดมาในธุรกิจนะครับก็ถามว่าจริงๆแล้วปัญหาที่เด็กติดเกมเนื่องจากอะไรเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าวันนี้เราเล่นเกมเพราะต้องการอะไรเพื่อน
ๆอ่า
ผ่อนคลาย
เพื่อนนะครับนะครับ
ครับ
ความสนุก
ความสนุกท่านผู้ชมจะมองว่าเอ๊ะในส่วนของการไปเล่นแล้วจะได้อะไรขึ้นมาบ้าง
อืม ครับ
ครับ
อันดับแรกถ้าเรามองดีๆนะครับจะมีสมาธิ
ครับ
สองคุณจะเห็นว่าเด็กคนที่เล่นเกมเก่งๆจะพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
อืม
เผลอๆได้ภาษาญี่ปุ่น
ครับ
อ่า
ด้วยเลย
ครับ
นะครับเพราะว่า
เพราะเขามีความสนใจ
อืม
เพราะว่าเพราะมีคนมาพิมพ์คำหยาบด่าแล้วก็จะรู้แปล
อ่า <laughs> จะไปแปล
อ๋อ
ครับ
เออมันเป็นอย่างนี้ได้ภาษาด้วยเนาะ
แปล อ่า
ได้ภาษาด้วยครับ
ครับ
แล้วก็เกมเนี่ยมันสร้างเพื่อนได้ด้วยครับ
ครับ
ครับ
ต้องประสบการณ์จริงก็คงจะให้น้องอ้ำเล่าดีกว่าว่านะครับ
อ่าช่วงเด็กๆว่างั้นเคยเปิดร้านเกมแล้วก็เล่นเกมที่ร้านนี้
ครับ ก็จริงๆในส่วนที่บ้านเนี่ยพูดตรงๆว่าเขาก็มีนะครับซื้อเกมคอนโซลมาไว้ให้ที่บ้านแต่ด้วยเราก็เล่นกับน้อง
ครับ อืม ครับ
ครับก็เดี๋ยวก็เราก็ชนะแต่กับน้องอ่ะนึกออกไหมครับเพราะว่าใช่ก็เดี๋ยวก็น้องก็ท้าตีท้าต่อยเดี๋ยวก็เกิดปัญหาครอบครัวเดี๋ยวก็
อุ้ยแกล้งน้องนี่ ครับ
มาแย่งกันเล่นหรือว่าแบบ
ไม่หัดยอมแพ้บ้างครับ
อ่ะอืม
ไม่ได้พี่เสียศักดิ์ศรี
โอ้ทำไมศักดิ์ศรีล่ะครับ
เสียเสียเหลี่ยมหมด
อ๋อแทททูนี่ใช่ไหม
<laughs> ครับ
สักขาวดำก็ได้
เธอสักขาวดำยังง่ายกว่าไม่เจ็บ
ครับผมเออ
อ๋อซะงั้นเอาเข้าเรื่องดีกว่าครับก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเล่นในบ้านมันก็น่าเบื่อนะเล่นก็เล่นคนเดียวไม่ก็เล่นกับกับน้องก็แค่นั้น
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ก็เลยเออพอมันมีร้านเกมขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้ลองเข้าไปสัมผัสแล้วรู้สึกว่ามันมีคนที่เก่งกว่าเรา
อืม
มันเริ่มทำให้รู้สึกมีความท้าทายมีสังคม
ครับ อืม
ถึงสุดท้ายเราก็ได้เพื่อน
ครับ
แล้วก็ได้รู้จักพี่ก๊อฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอ้โหเป็นที่มานี่ของสองคนนี้
ใช่ครับ
อ่าก็คือต้องบอกว่าธุรกิจพวกนี้นะครับจริงๆสมัยก่อนธุรกิจร้านเกมเนี่ยก็ก็ก็โตมากเหมือนกัน
นะครับ ครับ ครับ
นะครับต้องบอกว่าวันนี้ธุรกิจร้านเกมก็ยังมีอยู่นะครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าวันนี้เรายังไม่พูดถึงเรื่องนั้นก่อน
ครับ
ถ้าเกิดท่านท่านผู้ฟังอยากจะฟังอะไรเราค่อยส่งมาให้เราเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายว่าธุรกิจร้านเกมปัจจุบันเป็นยังไง
ครับ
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 แต่เราจะบอกครับว่าเนี่ยครับจะเห็นว่าเล่นเกมถ้าเล่นให้ถูกวิธีนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนเขาก็สนใจมาด้านไอทีเห็นไหม
อืม ครับ
วันนี้อ้ำเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบ network
ใช่
เพราะเพราะก็ชอบจากเกมด้วยแหละผมเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งนะ
ครับ
อืม
แล้วสำคัญสำคัญเลยครับเด็กที่ติดเกมได้เนื่องจากอย่างที่บอกต้องการเพื่อน
อืม
อืม
วันนี้ผู้ปกครองหลายคน
ครับ
เป็นไงครับฉันไม่มีเวลาว่างกว่าจะกลับบ้านถึงสี่ทุ่มอ่ะ
เออ ครับ
อ่ะลูกเบื่ออ่ะโยน iPad ไปเล่นสองเปิดละอ่ะเกมเอาคอมไปตั้งเล่นในห้อง
ครับ เออ ครับ
ครับ
จริงๆควรจะเล่นกับเขาด้วย
เล่นกับเขานะ
คือผู้ปกครองที่ดีควรจะรู้ว่าเด็กเขาเล่นอะไร
ครับ
ครับ
นะครับเกมควรจะเอามาจำกัดเวลาให้เขาเล่น
อ๋อ
เช่นควรจะบอกว่าอ่ะวันนี้ลูกเล่นได้
ครับ
วันจันทร์ถึงศุกร์เล่นได้หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมง
อา
เล่นให้เป็นเวลา
ครับ
เล่นเป็นเวลาแล้วบอกให้เลิกเลยอย่าไปบอกเขาอย่างนั้นครับคุณควรหากิจกรรมต่อให้เขาเล่น
อืม ครับ อ๋อไม่ใช่อยู่ดี
อืม
ๆ บอก อ้าวเลิกเถอะ
เลิกเล่นซะ
เลิก เลิกได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยนอน
นอนนอนเลิกเล่นเล่นไปนอนซะไป
เออ โอ้โฮ งี้เด็กรู้สึกแบบ
มันก็เขาเบื่อเขาแล้วทำไมเขาต้องรีบนอนอะไรเงี้ยเราควรจะบอกอ่ะเลิกเล่นนี้หันมาทำนี้ดีกว่า
ครับ อืม อา
อ่ะลองมาเล่นในส่วนของอ่าเปียโนไหมกีตาร์ไหมเล่นให้ป้าฟังหน่อย
ครับ อืม อืม
อ่านะครับครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของอย่างที่ผมบอกการติดเกมก็คือหนึ่งผู้ปกครองต้องเข้าไปช่วยเข้าไปใส่ใจมากขึ้นนะ
ครับ
อาครับ
ครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือเนื้อเกม
เนื้อเกม
เนื้อเกมตอนนี้ต้องยอมรับว่า
คล้าย ๆกับเนื้อย่างเปล่า
ไม่ใช่ครับหมายถึงเนื้อหาครับ
ไม่ใช่ครับเอาโซจูอีกแล้วไหมฮะ
อา โอเค
<laughs> เนื้อหาของเกม
โอเค
ครับ
เนื้อหาเกมเนี่ยก็ต้องดูกับเขาด้วยเพราะว่า
โอเค ครับ
ปัจจุบันก็ต้องเรียนว่าผู้ผลิตเกม
อา
อ่าเนื้อหาความรุนแรงแน่แน่นอนครับอีโปเคยเล่น Counter Strike ไหมฮะ
เคยครับ
แน่นอนอ้ำแน่นอนเลย
อืม
แน่นอนครับ
เซียนเนี่ยนี่จะชิงแชมป์นะฮะ
ครับ
ครับ
เคาน์เตอร์ที่มันอยู่ตรงโต๊ะ
ชิงแชมป์
แล้วก็มีการกดคอมพิวเตอร์ใช่ไหม?
เอาอีกแล้วมุกอีกแล้ว
เกม Counter Strike ที่
เกม
เคาน์เตอร์
มีฝั่งตำรวจกับผู้ร้าย
เคาน์เตอร์ที่ที่ฝั่งตำรวจกับผู้ร้าย
ไม่เคาน์เตอร์เนี่ยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
ครับ
เคาน์เตอร์ใต้โต๊ะ
แล้วสไลด์ไปเลย
อ๋อเคาน์เตอร์
ไม่พอใจ
เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์สไลด์
สไลด์
อันนี้ Strike
คือ คือ คือเคยเล่นนะครับ
อ่า
ตอนที่เราทำงานนะ พอ ห้าโมงเย็นปุ๊บ ก็เอาละ พนักงาน บก. ทุกท่าน จากที่เป็น บก. กลายเป็นตำรวจทหารไปเลย
ใส่ชุดเลย
โอ้โหเยี่ยมเลย
ใส่ชุดเลย
เป็นโจร
เป็นหน่วย
เป็น
ทันที
ซิล
โจร
อ่า
เป็นโจร
ก็คือเกมเป็นเนื้อหาในเกม
หลายคนบอกว่าเกมเนี้ยเนื้อหารุนแรง
อืมจริง
อืม
อ่าต้องบอกว่าเนื้อหารุนแรงแต่เลยรู้ไหมว่าถ้าเกิดเขาเล่นเป็นทีมเขาจะได้ทีมเวิร์กนะ
ๆ ครับ
ใช่
อ๋อ
อย่างสมมติว่าเราดูอย่างเรื่องจอห์นวิกเนี่ยก็ยิงกันเลือดสาดเนี่ยใช่ไหมเขาก็ยังไม่ก็ก็ไม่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 เห็นเป็นไรเลยถูกไหม
อืม
คือจริงๆต้องมองว่าเนื้อหาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ถ้าเรามองให้ความเพลิดเพลินในเกมแต่เราจะได้อะไรบ้างอย่างผมเคยจำได้ว่าช่วงนั้นก็มีการแข่งขันเกม
ครับ
ครับ
สมัยนั้นถ้าไปกรุงเทพเนี่ยไปที่ต้องไปที่เกษตร
อืม
ฮะ
ครับ
มอเกษตรเลย
โอ้
ไปทำอะไรไม่ได้ไปไปไปไอ้นี่นะ
ปลูกหญ้า
ไม่
เป็นจุดรวมการแข่งขัน
หลัง อ๋อ
นี่
สำหรับ
เหรอ
เลยเออ
ตัวแทน
คือแต่ก่อนนี้มีการแข่งขันด้วยเหรอครับเกมพวกนี้โอ้
ของแต่ละครับ ครับ ใช่ผมก็ได้สัมผัสครั้งแรกก็โดยการเข้าเป็นทีมในทีมร้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็ถามว่าจริงๆอ่ะมันช่วยได้เยอะในส่วนของการ
ครับ
tag team ในการวางในการวางแผน
ครับ
บางทีเราเล่นคนเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะลุยสามารถเก็บได้ถึงห้าคน
อื้อฮือ
ถ้าคุณเล่นได้ขนาดนั้นคุณก็คงไม่ต้องมาทำเป็นทีมแต่เราเป็นทีมเราจำเป็นที่จะต้องมีแนวหน้าแนวหลังมาป้องกันแล้วก็แบบว่าในส่วนของแต่ละคนในการทำงานความถนัดที่ไม่เหมือนกันเหมือนกับการทำงานทุกอย่างครับ
อ๋อ ครับ อื้อฮือ
ในบริษัทที่ในบริษัทหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้อง มีความสามารถในหลายๆด้านแต่ไม่ได้อยู่ในคนคนเดียว
โอ้โฮ ครับ
เหมือนฟุตบอลนะครับพี่เวลาพี่เตะพี่คนเดียวเลี้ยงไม่หมดถึงถึงหน้าโกไหมฮะ
ครับผม พี่เล่นคนเดียวเล่นคนเดียวเลย
เลี้ยงคนเดียว เลี้ยงคนเดียวเลย
ครับเพื่อนจนโตเลยครับ
จนโตเลยไหมเอาลูกจนโตเลย
เขาเล่น สิบเอ็ด คน พี่เล่นคนเดียวเลย
เลี้ยงคนเดียวอันนี้ใช่ไหม
อาในเกมไงอา Winning Winning
ในเกมอ่า เอาอีกแล้วมุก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 ไม่พามุกไม่หาพาเพื่อนเครียดอย่างนั้น
ครับผม ก็ ก็ต้อง ต้องเล่นเป็นหมู่คณะ เล่นเป็นทีมเพื่อมีความสามัคคีกัน
อ่า มันต้องแซนด์วิชบ้าง
ต้องแซนด์วิชบ้าง
อ่า
ครับ
อืม
โอเคแต่ที่บอกว่าในการใช้มุมมองเห็นไหมเนื้อหาต้องดูให้ดีก่อนว่าจริงๆเนื้อหาถ้าเกิดรุนแรงเราก็ต้องคุยกับลูกว่ามันไม่เหมาะ
ครับ ครับ
อ่าครับ
นะมันอาจจะได้ในส่วนของทักษะในการความคล่องตัวแต่ว่าอย่าเล่นมากตาก็จะเสีย
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับ
แล้วยายอะครับ
ยายยายก็จะเสียใจด้วย
ยายก็เสียตา
โอเคครับ
อ่านะครับ
สายตา
สายตา
จะสั้นเอาใช่ไหมครับ?
ผมว่าผู้ฟังเริ่มจะเปลี่ยนคลื่นแล้วเนี่ย
อ๋อ อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลยครับ ฟังเราอีกนิดหนึ่งก่อนเถอะ
โอเคต่อมาก็คือในส่วนของเนื้อหาที่บอกเนื้อหาเกมเนี่ยเราจะทำยังไงให้เขารู้ว่าอะไรดีไม่ดีเราควรจะต้องตั้งของไว้กลางบ้าน
ครับผม อืม ครับผม ตั้งคอมพิวเตอร์เหรอ?
เออตั้งของไว้กลางบ้านไม่ใช่กลางบ้านจริงๆเลยนะ
<laughs> ครับ
อ๋อ
คือที่แบบเห็นหน่อยแบบดูแอบไปดูได้
อ๋อ แหม ก็คือว่าให้มันอยู่ในที่เรามองเห็น
อ่า
ผู้ปกครองควรจะมองเห็นว่าลูกเล่นเกมอะไรเข้าเล่นเกมที่มันแบบว่า
อ่า ครับ
สุ่มเสี่ยงต่อการรุนแรงไหมอย่างงี้ใช่ไหม?
อ่า แต่ก็ต้องฝากถึงบริษัทผู้ผลิตเกมด้วยนะ
ครับ
ผมเห็นหลายบริษัทที่ใช้เนื้อหาเกมตอนนี้เริ่มเป็นโอ้โหตัวการ์ตูนนี่แทบจะ หน้าอกปิ้นลงมา
อื้อฮือครับผม
นะแล้วก็ยัง
เอ็กเซ็กซี่กันสะบึมกันเหลือเกิน
สะบึมเลยแล้วก็
เอออันนั้นก็น่าเกลียดเกินไป
อ่ะ
ครับ
ครับให้ผู้ใหญ่ดูเถอะ
แล้วก็บาง อืม
<laughs>
ต่อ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 นะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าอีกอันก็เกมเนื้อหาก็ตอนนี้ก็ใช้ตัวการโปรโมทในการใช้เงิน
ครับ อืม ครับผม
ในการแข่งขันก็มีบางบางเกมเนี่ยเงินรางวัลสามล้านบาทเลยนะ
ครับ
โอ้โฮ
สามล้านบาทก็แข่งขันกันเป็นทีม
เหรอครับ?
นะจริงๆถามว่าเล่นเกมแล้วประกอบอาชีพได้ไหมคำถามนี้
ครับผม
อ่า
น้องอ้ำประกอบอาชีพได้ไหมครับ
โอ้ผมว่าจริงๆในธุรกิจของทำเกมเนี่ยสามารถทำเงินได้หลากหลายจุดนะไม่ว่าเราจะเป็นผู้ผลิตเองผู้ผลิตเกมเนี่ยถามว่าจำเป็นจะต้องใช้ในในส่วนของตัวไหนบ้างไม่ว่าคุณจะเป็นกราฟิก
ครับ เกม ครับ อืม อืม
โปรแกรมเมอร์
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของ ทรีดี Mark
อืม
อะไรหลายๆอย่าง
ครับ
แล้วก็ยังพอเมื่อเราสร้างเกมเสร็จเราจำเป็นที่จะต้องทำการตลาดถูกไหมครับ
ครับผม
ทำต้องทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะให้เกมนั้นเกิด เนี่ยเป็นการสร้างอาชีพในแต่ละจุดอย่างผมก็หนึ่งในนั้นก็คือในการทำกราฟิก
อ๋อ เป็นการสร้างอาชีพ อ้อครับ
อืม
ใช่
แต่จริงๆอย่างหนึ่งนะอาชีพหนึ่งที่ผมว่าเด็กๆบางคนสนใจเป็นนักแข่งเกม
ชอบ
อ่าเป็นนักแข่งเกม
โอ้โฮ เขามีการแบบเป็นนักแข่งเกมกันด้วยเหรอครับ?
ครับ
เก็บตัวนะครับเข้าค่ายครับพี่
เฮ้ย อย่างงั้นเลยเหรอครับ เหมือนกับนักกีฬาทั่วไปเลยเปล่า
ใช่
ใช่ครับ
ครับ?
และเขาผมเคยอ่านบทความหนึ่งก็มีในส่วนของนักเล่นเกมเนี่ยมีรายได้ปีสิบล้านบาท
ฮะ โอ้โฮ สูงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
สิบล้านบาท
สิบล้านบาท
อื้อฮือ เขาแข่งเกมอะไร จะไปแข่งด้วยเนี่ย
อืมโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ทันแล้วมั้งพี่
ไม่ทันแล้วใช่ไหม?
ยังไม่ใช่ของรุ่นแต่พี่น่าจะแข่งได้นะ
ครับทำไมอะครับ?
ครับ
ไอตัวของเกมเศรษฐีอ่ะ
โอ้โฮ ตอนนั้นมี โอ้โฮ เขาเรียกว่าเป็นเงิน Mabel
อืม
ครับ
นะครับ ได้เยอะ
คำถามสังเกตไหมครับหลายท่านพี่โป้คำถามพี่โป้เลยก่อนว่าทำไมบางเกมอย่างเกมบางเกมเนี่ย
ครับ
โหลดฟรีให้เล่นฟรีแล้วเขา
อืม ครับ
เอาเกมเสียตังค์
จะเอารายได้จากไหน
อืมสำหรับผมก็คิดว่า
อืม
เออ อย่างน้อย ๆ เนี่ยก็จะมีพวกบางทีที่โหลดฟรีก็จริง แต่มีการซื้อของภายในเกม
อ่
ครับ
อย่างผมเนี่ยเป็นเหยื่อประจำเลย
า
ครับ
เราอยากจะชนะ
อยากเก่งต้องรวย
เราต้องรวย
อา
นะครับ
นี่เป็นคอนเซ็ปต์
ต้องมีเหรียญบ้างมีเพชรบ้าง
คุณมีเงินมันช่วยได้
อันนี้สำคัญ
อ่า
ครับ
ต้องบอกอย่างงี้ แล้วก็บอกคุณผู้ฟังว่า บางทีเนี่ยถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเรารู้
ครับ
ว่าเราจะใช้เงินซื้อเพชร ซื้อเหรียญ อะไรพวกเนี้ย
คุ้มค่าไหมควรจะจ่ายไหมอาควบคุมได้เป็นเด็ก
คุมได้ เราควบคุมได้ แต่ถ้าเป็นเด็กไม่สนใจ
ใช่ครับ
บางทีกดไปปุ๊บ มันตัดผ่านไปเลย
จำคดีได้ไหมที่
จำคดีได้
ไม่ใช่คดีดีกว่าผู้ผิดก็ต้องขออภัยนะจำ
ครับ ครับ
กรณีตัวอย่าง
กรณีตัวอย่างได้ไหม
ครับ
ครับ
อ่ากรณี
Cookie Run
อ่าก็คือที่บอกหกแสนอย่างเงี้ยสามแสน
อืม ครับ
คือไม่ได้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 ดูเห็นไหมฮะอย่างที่ผมบอกไงว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่นะครับใส่ใจดูลูกเล่นกับลูก
ครับ
ครับ
เราจะรู้ว่าเฮ้ยจ่ายเงินยังไงมันมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง
ครับ อืม ครับ
ครับ
นะครับทำไมลูกวันนี้รวยเพชรเหลือเกิน
อา
อืม
อ่าเล่น
เยอะเหลือเกิน ทำไมมันมาเยอะ
ทำไมเพชรลูกเพิ่มขึ้นมาเป็น
ใช่
ร้อย เลยลูก
อ่า
ครับผม
อา
อ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่
ก็เพราะว่ามัน มันอย่างที่บอกไปว่า ก็คือต้อง ต้องซื้อไง ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันซื้อได้
ครับ
ตัดบัตรเครดิตอะไรไป
อือฮึ
เพราะเราตัดสินใจเองว่าควรจะ
ครับ
แต่ว่าเด็กเขาวุฒิภาวะ
ไม่อา ครับ
น้อย แต่เขาเห็นว่าเขาอยากเล่นเกม
ครับ
นะครับ ก็เลยต้องเกิดข้อผิดพลาดลงมา
อ่า
ครับ
ครับ
ก็ฝากท่านผู้ฟังนะครับจริงๆที่เราคุยกันเรื่องเกมเนี่ยแน่นอน
ครับ
เชื่อว่าท่านผู้ฟังที่เป็นผู้ปกครองก็ฟังอยู่นะฮะ
ครับ
ก็ฝากว่าถ้าเกิดปัญหาในเรื่องการติดเกมเนี่ยส
อื่ม
วนหนึ่งอาจจะต้องคุยเรื่องของบุตรหลานของท่านเองว่าดูเขาหน่อย
ครับ อืม
เล่นกำหนดให้เป็นเวลา
ครับ
บางบางที่เนี่ยผมเองอ่ะเคยเจอผู้ปกครองมาฝากลูกคุณลูกไว้เลยว่าให้เล่นวันละสองชั่วโมงนะพอครบสองชั่วโมงก็คือโทรไปแจ้งเขาเขาก็จะมารับกลับ
ครับ อืม ครับ
ครับ
ก็คือให้เด็กมีความสุขมีความเล่นกับเพื่อนปลอดภัยด้วย
อืม ครับ ครับ
แล้วก็มีบางครั้งเนี่ยก็คือเคยเจอเด็กที่อาจจะไม่ดีด้วยอาจจะเป็น
อาเกเร เด็กเกเรหน่อย
เกเรก็อาจต้องต้องเตือนเขาบ้างนะครับ
อา
เจ้าของร้านเองก็ควรจะต้อง
ก็ควรจะต้องตักเตือนเขาหน่อย
ต้องต้องพิจารณาด้วยว่าเด็กคนไหนที่
ครับ
ครับ
มีพฤติกรรมไม่ดีก็
หรือมี
ครับ
ต้องเตือนผู้ปกครองอ่า
พฤติกรรมเสี่ยงครับ
อืม
นะครับ
ครับ
อันที่สองก็ก็คือในเรื่องของบริษัทเกม
ครับ
ก็ควรจะต้องใส่ใจเรื่องของเนื้อหาเกมด้วย
ครับ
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 อย่ามองแต่ผลกำไรเป็นหลัก
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ครับ
ครับ
หลายบริษัทที่ท่านจะเห็นว่าเขามีการเติบโตจากการให้ก่อนจะรับ
บริการ ครับ
ถูกไหม
ครับ
ใช่
รู้จักให้ก่อนจะรับ
ครับ
อืม
อย่างเช่นการให้เกมฟรีเนื้อหาดีแล้วจะมีคนบอกต่อ
อืม ครับ อ้อ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องพิจารณาฝากถึงคนที่ทำธุรกิจด้านนี้ด้วย
ครับ
ครับผม
นะครับ แต่วันนี้เรายังไม่หมดถูกไหมครับพี่โป้
ครับผมก็เอาละครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยช่วงแรกเราได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเกม ธุรกิจเกมนะครับ
ครับ
การเล่นเกมต่างๆ รวมทั้งข่าวสารอันเป็นประโยชน์ไปในช่วงต้นละ
ครับ
เดี๋ยวเรากลับมาในช่วงที่สองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเข้มข้นกว่านี้อีก
ครับ
แล้วก็มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ต้องฝากคุณผู้ฟังให้ติดตามเราในช่วงที่สองครับ
ครับผม